บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย พันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงเข้าใจ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ฮิบรูบทที่สองข้อที่เจ็ดถึงสิบห้า นะครับ พระธรรมฮิบรูบทที่สองข้อที่เจ็ดถึงสิบห้าก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระองค์ทรงทำให้ท่านต่ำกว่าเหล่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่ง และพระองค์ทรงประทานพระสิริและพระเกียรติให้แก่ท่าน พระองค์ทรงมอบสิ่งทั้งปวงให้อยู่ภายใต้เท้าของท่าน ในการซึ่งพระองค์ทรงมอบสิ่งทั้งปวงให้อยู่ใต้อำนาจของท่านนั้น ไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่อยู่ใต้อำนาจของท่าน ความจริงนั้น ขณะนี้ เรายังไม่เห็นว่าทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจของท่าน แต่เราก็เห็นพระเยซูผู้ซึ่งพระองค์ทรงทำให้ต่ำกว่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่งนั้น ทรงได้รับพระสิริ และพระเกียรติเป็นมงกุฎ เพราะที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ด้วยความทุกข์ทรมาน ทั้งนี้โดยพระคุณของพระเจ้า พระองค์จึงได้ทรงชิมความตายเพื่อมนุษย์ทุกคนในการที่พระเจ้าทรงนำบุตรมากหลายไปสู่ศักดิ์ศรี ก็เป็นการเหมาะสมแล้ว ที่พระเจ้าผู้ซึ่งทุกสิ่งดำรงอยู่โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ และทรงให้ผู้เบิกทางความรอด ให้เขาเหล่านั้นพร้อมที่จะทรงดำเนินงานนี้โดยทรงให้รับความทุกข์ทรมาน เพื่อว่าทั้งผู้ชำระคนทั้งหลายให้บริสุทธิ์และคนเหล่านั้นที่ได้รับการชำระ ก็มาจากแหล่งเดียวกัน เพราะเหตุฉะนั้นพระเยซูจึงไม่ทรงละอายที่จะทรงเรียกเขาเหล่านั้นว่าเป็นพี่น้องกัน ดังที่พระองค์ตรัสว่า เราจะประกาศพระนามของพระองค์แก่พี่น้องของเรา เราจะสรรเสริญพระองค์ในท่ามกลางชุมนุมชนและตรัสอีกว่า เราจะไว้วางใจในพระองค์ทั้งตรัสอีกว่า ดูเถิด ตัวเรากับบุตรผู้ซึ่งพระเจ้าทรงประทานแก่เรา บุตรทั้งหลายร่วมสายโลหิตกันฉันใดพระองค์ก็ทรงเป็น เช่นนั้นด้วย เพื่อโดยทางความตายนั้นเองพระองค์จะได้ทรงทำลายผู้ที่มีอำนาจแห่งความตายคือมารเสียได้ และจะได้ทรงช่วยเขาเหล่านั้นให้พ้นจากการเป็นทาสชั่วชีวิตเพราะเหตุกลัวความตาย คุณผู้ฟังครับพระธรรมฮีบรูบทที่สองข้อที่หกถึงแปด เป็นการกล่าวอ้างถึงพระธรรมสดุดีบทที่แปดข้อที่สี่ถึงหก ในพระธรรมสดุดีบทนี้ดาวิดยำเกรงพระเจ้าในการทรงสร้างและการทรงดูแลสิ่งซึ่งทรงสร้างโดยเฉพาะมนุษย์ ซึ่งกล่าวว่ามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเยียนเขา นะครับผู้ประพันธ์เพลงสดุดีก็ประหลาดใจเช่นกันที่พระเจ้าทรงมอบสรรพสิ่งที่ทรงสร้างไว้ ในความดูแลของเรา ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูอ้างอิงพระธรรมสดุดีบทที่แปดเพื่อที่จะชี้ไปที่พระเยซูผู้ทรงลดพระองค์ลงมาเป็นมนุษย์เพื่อสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของเรานะครับ พระองค์ทรงรักเรามากถึงเพียงนั้น และทรงเข้าใจในทุกสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ คุณผู้ฟังครับ ในหนังสือพจนานุกรมความโศกเศร้าที่คลุมเครือของจอห์นโคนิก นำเสนอชุดคำศัพท์ใหม่ๆซึ่งแต่ละคำถูกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อตั้งชื่อให้กับความรู้สึกซับซ้อนที่เราไม่มีคำเรียกมาก่อน หนังสือของเขามี คำอย่างเช่น เดวู คือการตระหนักว่าช่วงเวลานี้จะกลายเป็นความทรงจำ และ ออนิซึม คือความหงุดหงิดจากการติดอยู่ในร่างเดียวที่ต้องอยู่แค่สถานที่เดียวและเวลาเดียวนะครับ โคนิกบอกว่าภารกิจของเขาคือการเปิดเผยประสบการณ์อันแปลกประหลาดและเป็นเอกลักษณ์ทั้งสิ้นของมนุษย์เพื่อผู้คนจะรู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลงจากประสบการณ์เหล่านั้น คุณผู้ฟังครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่อาจหาคำอธิบายสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ได้เสมอไป แต่ผู้เชื่อในพระเยซูจะรู้สึกสบายใจขึ้นมากเมื่อรู้ว่าพระเจ้าทรงเห็นคุณค่าและเข้าใจว่าการเป็นมนุษย์เป็นเช่นใด พระองค์ทรงเห็นคุณค่าของมนุษย์มากจนทรงเลือกที่จะมอบความไว้วางใจให้มนุษย์ดูแลสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง และเพราะพระเยซู พระเจ้าจึงทรงเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าการดำรงชีวิตในฐานะมนุษย์เป็นอย่างไร นะครับพระคริสต์คือพระเจ้าที่ทรงเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ซึ่งหมายความว่าผู้เชื่อคนอื่นๆนั้นถูกเรียกว่าพี่น้องของพระเยซู คุณผู้ฟังครับพระคริสต์ไม่เพียงทรงเข้าใจในประสบการณ์และการทดลองใจทั้งสิ้นของเรา แต่ยังทรงทำลายอำนาจแห่งความตายที่มีเหนือชีวิตของเราด้วยเพราะพระองค์เราจึงไม่จำเป็นต้องรู้สึกกลัวหรือว่าโดดเดี่ยวเพราะประสบการณ์เหล่านั้น แต่เราสามารถเฉลิมฉลองในของขวัญแห่งการเป็นมนุษย์ได้ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังนะครับลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า มีประสบการณ์ใดบ้างที่บางครั้งคุณไม่รู้จะหาคำตอบมาอธิบายได้ และการรู้ว่าพระเจ้าทรงเข้าใจและเห็นคุณค่าประสบการณ์ของคุณ หนุนใจคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจ ร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และทรงเข้าใจทุกเหตุการณ์ที่ข้าพระองค์ได้พบเจอ อธิษฐานขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงาน ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ทรงถักทอก่อชีวิตข้าให้เกิดมา ทรงรู้ว่าในใจข้านั้นคิดอย่างไร ทรงครอบครองทางทุกทางที่ข้าเลือกไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่ข้าจะยังถึง ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ทรงเฝ้าดู ในทุกคราที่ข้าหลับตา ทรง รู้ว่าใจข้าซ่อนไว้ด้วยอะไร ขอโปรดนำทางทั้งสิ้นที่ข้าจะไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เปี่ยมด้วยรักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร แต่ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร แต่ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์